สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสายฟ้ามาแชร์คริสครับ
สวัสดีค่ะ มาแชร์ วิค่ะ
และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 ของสายฟ้ามาแชร์นะครับ ช่วงนี้ครับคุณวิใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้าไปทุกที
โดยเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลม่วนซื่นนะคะ ที่คนไทยต่างจะออกไปเล่นน้ำกัน แต่ช่วงนี้นะคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็เลยงดเล่นน้ำกันก่อนนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเข้าสู่ช่วงแรกกันค่ะ
News ข่าวแรกของเราครับเป็นที่นิยมของเพื่อนๆที่อยู่หน้า Face Flash Community เลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
Flash Hero ของเรานั่นคือคุณพลธกรกับคุณภัทรวรันนะครับ สาขาศรีสะเกษเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยนะฮะลืมกระเป๋าเงินไว้ใน DC นะครับ ตอนมาส่งพัสดุแล้วเขาเก็บไว้โดยที่ไม่ยุ่งกับเงินข้างใน ตรงนี้เป็นภาพสะท้อนของฮีโร่ผู้ซื่อสัตย์ได้ดีมากๆครับ
มาต่อที่ของวีบ้างดีกว่าค่ะ ก็คือคุณตะวันและคุณอดิศักดิ์นะคะฮับบางปลาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยเหตุการณ์นะคะ ระหว่างที่พี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านนะคะ พบผู้บาดเจ็บค่ะคุณคิดนอนเจ็บอยู่ข้างทางด้วยความที่มีจิตใจที่เป็นฮีโร่นะคะ จึงรีบเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็โทรหารถโรงพยาบาลค่ะ
ครับผมสำหรับ Flash Hero ท่านต่อมาคือคุณธนวัฒน์สาขากำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเขาเล่าเหตุการณ์ว่ามีรถมาจอดเสียครับและได้นำรถของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ไปจัมแบตเตอรี่เลยนะครับก็ข่าวนี้ก็ทำให้ happy ทั้งคู่นะครับทั้งคนช่วยและคนถูกช่วยเลยนะครับ
ค่ะ มาที่ฮีโร่คนสุดท้ายของ EP นี้นะคะ นั่นก็คือคุณสราวุธค่ะอยู่ที่ฮับบางปลาจังหวัดสมุทรปราการ
เดี๋ยวนะคุณวิฮับบางปลานี่เหมือนคุณตะวันกับคุณอดิศักดิ์เมื่อสักครู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะทำงานที่เดียวกันเลยค่ะคุณคริส
แสดงว่าฮับบางปลาสัปดาห์นี้นะครับต้องชื่นชมจริงๆแฟลชฮีโร่เยอะมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่คุณสราวุธนะคะกำลังรับประทานอาหารอยู่ จากนั้นค่ะมีมอเตอร์ไซค์ขับรถชนคนข้ามถนนคุณคริสด้วยความที่มีจิตใจเป็นฮีโร่อีกแล้วนะคะ ก็เลยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็โทรประสานงานเพื่อเร่งช่วยเหลือ
ครับก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลต่อไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งแฟลชฮีโร่เข้ามานะครับหรือเหตุการณ์ดีๆนะครับเหล่านี้เข้ามาถ้าใครพบเจอแฟลชฮีโร่หรือได้ลงไปช่วยไปเป็นแฟลชฮีโร่ส่งมาได้ทางไหนครับคุณวิ
ค่ะ ค่ะ inbox page นะคะ Flash Community ได้เลยค่ะ
ครับผมสำหรับข่าวต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ครับคุณวิล่าสุดครับนายแพทย์ทวีสินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคนะครับได้ออกมาแถลงการถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับกับงานสงกรานต์นะว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับปฏิบัติตามนะครับสิ่งที่ทำได้ก็จะมี3อย่างนะครับ1ครับการสรงน้ำพระ2ครับขอพรจากผู้ใหญ่3ครับกลับต่างจังหวัดและสิ่งที่ห้ามทำนะครับจะมีอยู่4อย่างด้วยกันนั่นคือการรวมกลุ่มเล่นน้ำนะฮะปาร์ตี้โฟมการปะแป้งและการจัดคอนเสิร์ต4อย่างนี้งดนะครับผม
ค่ะ
ยังไงแล้วนะครับในสถานการณ์แบบนี้กาดไม่ตกนะครับ
ค่ะเราไปสู่ช่วงต่อไปกันดีกว่าค่ะสายฟ้าสา
สายฟ้าสาระ
ระ คุณคิดคะช่วงหน้าร้อนอย่างคุณคิดเคยมีอาการกระหายน้ำมากๆวิงเวียนศีรษะมึนงงหรือมีอาการอาเจียนบ้างไหมคะ
เคยครับเวลาแดดร้อนๆลมไม่ค่อยพัดเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่มีแรงวิงเวียนศีรษะเลย
ถ้าเกิดอาการเหล่านี้นะคะอย่าชะล่าใจเลยนะคะเพราะท่านอาจจะเป็นโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดได้ค่ะซึ่งโรคนี้นะคะเกิดจากการที่ร่างกายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงนะคะหรือได้รับความร้อนมากไปบางคนนะคะถึงกับหมดสติได้เลยค่ะและถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและทันเวลานะคะหัวใจอาจจะหยุดเต้นและถึงแก่ชีวิตได้ค่ะค่ะและสำหรับวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดโรคฮีทสโตรกนะคะก็คือการดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วต่อวันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดผู้ที่ต้องเจอแสงแดดบ่อยๆนะคะให้จิบน้ำบ่อยๆค่ะจากนั้นนะคะก็หลีกเลี่ยงนะคะสภาพอากาศที่มีความร้อนนะคะและเพื่อนๆนะคะหากพบเจอคนที่เป็นโรคฮีทสโตรกนะคะสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้โดยการนำผู้ป่วยนะคะนอนหงายกับพื้นค่ะจากนั้นนะคะคลายเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะก็นำผ้าชุบน้ำค่ะมาเช็ดบริเวณลำตัวซอกคอนะคะหรือถ้าเกิดใครมีพัดก็สามารถเอาพัดมาพัดได้นะคะแต่ถ้าผู้ป่วยนะคะฟื้นแล้วนะคะหรือว่าได้มีสติแล้วนะคะก็ให้ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่มน้ำเกลือแร่จากนั้นนะคะรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้คุณวิเรามาเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ผมรอทำท่านี้มานานแล้วนะครับนั่นคือช่วงสายฟ้า
มา
มาแชร์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่จะมาแชร์นั่นคือประสบการณ์ดีๆของเพื่อนๆชาวจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะที่ได้ส่งต่อกำลังใจค่ะในการที่นำสิ่งของนะคะไปมอบให้แก่พี่ทหารที่ดูแลปกปักรักษาพื้นที่ค่ะต่อกันที่ภาคอีสานดีกว่าค่ะเพื่อนๆทัพขอนแก่นนะคะได้นำอาหารนะคะและเครื่องดื่มไปมอบให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการรวมถึงเจ้าหน้าที่นะคะโรงพยาบาลสิรินธรนะคะถือว่าเป็นการส่งต่อน้ำใจที่น่ารักมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะคะของพี่พี่ครูเรียนกับน้องแมวเหมียวค่ะภาพพี่พี่ครูเรียนนะคะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยมีน้องเหมียวมานั่งเฝ้าน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะโดยให้แคปชั่นว่าพี่มีของป่ะ ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักและ ชวนให้ยิ้มเลยทีเดียวเชียวค่ะ
ขอชื่นชมนะครับที่ส่งประสบการณ์ดีๆประสบการณ์น่ารักนะครับเข้ามาแชร์กัน music คุณวิครับรู้เหตุผลไหมว่าทำไมเราถึงเต้นกันก่อนที่จะเข้าเรื่องต่อไป
จากใจจริงนะคะไม่ทราบ
แต่
แต่เห็น music มาก็คือเต้นได้เลย
จะบอกว่านะครับเรื่องต่อไปที่ผมจะเอามาแชร์นะฮะนะเป็นเรื่องของพี่ใช้คำว่าสองท่าน
สองท่าน
ในสาขาทางภาคใต้นะครับได้มีเอกลักษณ์ในการบริการลูกค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูภาพกันครับ
บางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกา
จากเหตุการณ์เหล่านี้นะฮะลูกค้าชื่นชมนะบอกว่า มีความคิดสร้างสรรค์ในการให้บริการลูกค้า นะครับ คนเต้นก็สนุกลูกค้าก็ชอบนะครับ ลูกค้าบางคนถึงกับลงไปเต้นด้วยกันเลยนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ อยากไปดูผลงานพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ ก็ชื่อ TikTok ว่าป๋าเบิร์ดนี่น้อง แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นหนุ่มแฟลตสายบันเทิง และใครมีเรื่องราวดีๆนะครับ สามารถส่ง inbox เข้ามาที่เพจ Flash Community ของเราได้นะครับ และที่สำคัญขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ปัจจุบัน Flash Group ของเรามีกิจกรรมครับทางออนไลน์
ค่ะ
นะครับในช่วงสงกรานต์คุณสามารถแต่งเสื้อลายดอกหรือแต่งกายในหัวข้อสายฟ้าศาสตร์สุขนะครับ แล้วส่งเข้ามาได้นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Backyard เลยนะครับ
และก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ รวมไปถึงกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และทุกท่านนะคะสามารถติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนั่นก็คือ Facebook นะคะ YouTube และ TikTok ค่ะ พิมพ์เหมือนกันเลยนะคะ Flash Community ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ และขอบคุณที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ